เร็วที่สุดเวลานี้กรรมการมันก็ไม่ครบฝ่ายอยู่แล้วถ้าจะพูดกันเกษตรกรมีไหมเอาวิชาชีพนั้นขาดไปตรงไหนเราจะบล็อกรวมรวมแล้วมาคุยให้มากสุดแต่เราคิดว่ายังไงไม่ควรให้เกินธันวามันมันจะได้ทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าสบายใจขึ้นว่าเอ้ยเราเร่งจริงในการที่จะทำนะครับถ้าถ้าไม่เสร็จก็ต้องมีเหตุผลอธิบายว่าทำไมไม่เสร็จซึ่งก็ต้องเป็นเหตุผลที่สาธารณชนยอมรับได้ก็มันก็จะชัดเจนว่าไม่ใช่การยื้อไปแต่ว่าผมคาดว่าเสร็จนะครับผมอยากเร่งเต็มที่เลยเพราะว่ากระบวนการหลังจากนี้มันยังจะยืดเยื้ออีกนะครับซึ่งเราคาดไม่ได้ก็กำหนดได้ไว้วันว่าเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันเลยเนี่ยซึ่งอันนั้นก็เต็มพิกัดแต่มันเร็วได้แต่เวลาเราวางเราก็วางเต็มพิกัดนะฮะเพื่อให้มันมีแต่ว่าเร็วได้ก็มันก็จะเซฟไปได้ทีละเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรก็แล้วแต่ไปแต่ว่ารวมๆแล้วผมคาดว่าประมาณสาม สามเดือนนับจากวันที่เริ่มต้นเนี่ยบวกลบ
ครับ เชิญครับทางนี้ครับทางซ้ายเชิญครับ
ได้มีการหารือเบื้องต้นไหมครับว่าจะมีวิธีการทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ถูกฉีกโดยการรัฐประหารในอนาคต
ก็รัฐธรรมนูญทุกฉบับก็ใช้ความพยายามในการไม่ให้ถูกฉีก นะครับ เรื่องฉีกไม่ฉีกเนี่ยเอ่อ มันเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองที่ต้องให้พี่น้องประชาชนตื่นตัวแล้วก็รับรู้มากเพราะว่าการการการเกิดรัฐประหารเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ก็คนจำนวนมากอย่าบอกส่วนใหญ่เลยจำนวนมากก็อยากจะไม่อยากเห็นมันเพราะว่ามันพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วว่าพอมีการรัฐประหารเนี่ยมันทำให้กลไกอำนาจมันไปรวมศูนย์อยู่แล้วบางทีก็ ถึงแม้จะมีการใช้อำนาจนั้นไปในทางที่เกิดประโยชน์บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันสรุปว่ามันที่ผ่านมามันไร้ผล การเลือกตั้งการรัฐประหารครั้งนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็บอกแล้วว่ามันก็ทำประเทศไปสู่จุด ล้มเหลวพอสมควรเพราะนั้นผมคิดว่ามันต้องอยู่ที่การสร้างระบอบประชาธิปไตยที่ทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นสำนึกของพี่น้องประชาชนที่มากขึ้นจะเป็นตัวสำคัญในการที่ทำให้การรัฐประหารเกิดขึ้นได้ยากที่ผ่านมาเราเคยมีกระบวนการประชาชนเกิดขึ้นแล้วก็พยายามจะสร้างจิตสำนึกลงไปมันก็สิบห้าปีก็มีครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้ยืนยันไม่ได้ว่ามันจะเลิกแต่เราก็จะพยายามสร้างกลไกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
เหตุผลหนึ่งที่ก้าวไกลยังไม่ส่งรายชื่อครับเพราะเขาบอก